สวัสดีครับร้านเพชรพลอยพงศกรนะครับร้านอยู่ที่แม่กลองนะครับเปิดแค่สามวันเสาร์อาทิตย์จันทร์มีบริการส่งด่วน Ems นะครับแบบลงทะเบียนมีการรับประกันสินค้ามั่นใจได้ว่าสินค้าถึงมือปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ นัดรับได้นะครับที่ เจ เจ มอลล์ เซ็นทรัลลาดพร้าวหรือละแวกใกล้เคียงนะครับสินค้าเกิน ห้าหมื่น บาทเพิ่มที่นัดได้นะครับที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับ ก่อนไปรับชมสินค้าแล้วกดให้พี่กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการอัปเดตสินค้าก่อนใครขอบพระคุณครับ สร้อยข้อมือทองคำประดับเพชร ทองคำ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพชรรวมทั้งหมด เจ็ดจุดศูนย์สอง กะรัต น้ำหนักรวม สองร้อยสามจุดสี่ กรัม ความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตร หน้ากว้าง ห้าจุดแปด เซนติเมตร ราคา เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาทครับ ราคาพิเศษไม่รับเปลี่ยนคืน หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ ชิ้นนี้เป็นสร้อยข้อมืออีกเส้นนะครับที่สวยงามอลังการมากนะครับ ลวดลายของลายนะครับวิจิตรงดงามมากนะครับ ให้ดูความหนาของปริมาณทองคำนะครับ เส้นนี้น้ำหนักรวม สองร้อยสามจุดสี่ กรัมนะครับเป็นทองคำ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตรวจสอบปริมาณทองคำสามครั้งนะครับได้ค่าเฉลี่ยออกมาประมาณนี้นะครับ ชิ้นนี้ทองหนามากนะครับ ส่วนเพชรนะครับให้มาทั้งหมด เจ็ดจุดศูนย์สอง กะรัตนะครับเพชรทุกเม็ดขาวสะอาดดีนะครับถึงแม้ตัวเรือนจะเป็นทองคำหนานะครับแต่เพชรขาวสะอาดดีทุกเม็ดนะครับเล่นไฟหมดนะครับเดี๋ยวลองทาบให้ชมนะครับ ชิ้นนี้ไม่น่าเรียกว่าสร้อยข้อมือนะครับน่าจะเรียกว่าปลอกแขนทองคำฝังเพชรมากกว่านะครับชิ้นงานเขาอลังการใหญ่เวอร์วังมากนะครับหน้ากว้าง ห้าจุดแปด เซนติเมตรนะครับความยาว สิบเจ็ดจุดห้า เซนติเมตรนะครับ พี่ๆที่ข้อมือใหญ่ก็ใส่ได้นะครับเส้นนี้นะครับ สวยงามลวดลายวิจิตรดีมากนะครับอย่างกับผ้าไหมเลยนะครับชิ้นนี้ค่าช่างจิวเวลรี่แพงมากนะครับขอบอกไว้ก่อนนะครับ ลวดลายวิจิตรแบบนี้นะครับอย่างกับสานผ้าไหมนะครับชิ้นงานนี้ค่าช่างนี่เป็นแสนแน่นอนครับ ชิ้นนี้นะครับช่างที่ทำขึ้นมานะครับต้องใช้ความเพียรพยายามมากนะครับแต่ต้องเป็นช่างที่มีประสบการณ์สูงมากนะครับเดี๋ยวลองชั่งน้ำหนักให้ชมนะครับชั่งให้ดูเห็นเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ทองคำนะครับ เจ็ดสิบเจ็ดถึงเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถตรวจสอบได้หมดนะครับ ลองชั่งนะครับ นี่นะครับสองร้อยสามกรัมนะครับเนื่องจากเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องใหญ่นะครับไม่สามารถมีจุดทศนิยมได้นะครับ เครื่องเล็กก็ไม่สามารถชั่งได้นะครับเพราะน้ำหนักเกินนะครับ ชิ้นนี้มาพร้อมใบรับประกันจากทางร้านอีกเหมือนเดิมนะครับ พร้อมเงื่อนไขต่างๆนะครับ พี่ๆใช้งานเบื่อแล้วใส่เบื่อแล้วอยากขายคืนอยากเปลี่ยนชิ้นใหม่ได้หมดนะครับ ขอให้ตรงตามเงื่อนไขนะครับ พี่ๆที่อยู่กทมนะครับ สามารถนัดรับมาชมได้ที่ เจ เจ มอ นะครับ พี่ๆอยู่ต่างจังหวัดนะครับ สั่งออนไลน์นะครับ แต่ชิ้นนี้ไปส่งให้ถึงมือเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากเป็นสินค้ามูลค่าสูงนะครับ งานชิ้นนี้เป็นงานเก่านะครับ กึ่งโบราณนิดๆนะครับ แต่ไม่โบราณมากนะครับ ให้ดูลวดลายอีกครั้งนะครับ ลวดลายสวยงามนะครับ ลายที่ตินะครับ เกลียวคลื่นของลวดลายนะครับ อย่างกับผ้าไหมนะครับ สวยงามเกินคำบรรยายนะครับ หากพี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจงานสวยๆชิ้นนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาตามเบอร์ตามไลน์ที่เห็นด้านล่างเลยนะครับ สามารถมาจำสินค้าได้นะครับ กรณีพี่ๆยังไม่พร้อมนะครับ แต่สนใจอยากได้จริงๆนะครับ เงื่อนไขมัดจำนะครับ สามารถยืดหยุ่นได้หมดนะครับ จ่ายมัดจำวันนี้นะครับ จ่ายครบอีกทีเดือนหน้าเดือนครึ่งได้หมดนะครับ พูดคุยยืดหยุ่นกันได้เหมือนเดิมนะครับ ชิ้นงานนี้ค่าช่างจิวเวลรี่แพงมากนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้มีสองราคานะครับ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ราคาพิเศษไม่รับคืนนะครับ หกแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ พี่ๆพิจารณาได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันขอบพระคุณที่รับชมคลิปวิดีโอครับ ขอบพระคุณครับ